ครับผมก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับไร่บอมเบย์คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแขกดำนะครับ อายุครบแปดเดือนพอดีนะครับ ก็สิขุดเร็วๆนี่แหละครับ เอ่อเนี่ยครับกำลังตัดพันธุ์กัน เตรียมที่ตัดพันธุ์ออกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็รีบเลยนะครับผม ตัดไว้เรียบร้อยนะครับ กำลังสิเคลียร์พันธุ์ออกนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ หาพันธุ์มันอยู่นะครับ สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับ ทางเพจไร่บอมเบย์หรือว่ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สอบถามได้ครับผม เนี่ยครับ อื่นก็สิได้ตัดได้กองได้เคลียร์พันธุ์คอยเอาออกนะครับ เอาออกจากแปลงให้เบิดนะครับ นะครับท่านใดที่อยู่ใกล้ก็มารับเองก็ได้นะครับ ผมลำละบาทนะครับ สวยๆงามๆนะครับลำสมบูรณ์นะครับ ปลูกมันหน้าก็เหมาะเลยนะครับ ผมเนี่ย เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวตอนขุดผมสิมา ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทียนึงนะครับ ว่าหัวสิประมาณใดนะครับสำหรับแปลงดินเหลืองนะครับ ดินเหลืองปนหิน นะครับก็บ่เคยบำรุงดินจักเทื่อนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสิมารับเองหรือว่าเป็นแบบกล่องนะครับกล่องละสองร้อยนะครับรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางก็ได้นะครับ ผมก็สิเคลียร์พันธุ์ออกก็สิเอาไปไว้เถียงนาเอาไว้ในห่มนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องสิมาตัดเองก็มาเลยนะครับมื้ออื่นนะครับ พิกัดก็ ตำบลโพธิ์ศรีสำราญนะครับอำเภอโนนสะอาดนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สามารถโทรมาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า เก้านะครับ เนี่ยครับลำละบาท คือผู้เฒ่ามาตัดมาตัดยอดออกแล้วนะครับ ตัดยอดออกสิเคลียร์ต้นพันธุ์ออกไปไว้นะครับสิไปปลูกให้หน้าน้ำนะครับ สำหรับเกษตรศาสตร์แปดสิบก็มีนะครับ ผมสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ผมก็ส่งของแทบทุกมือนะครับ จะเสียวมีดลอง แงะๆดินเบิ่งเป็นตาเห็นหัวบ่ แปดเดือนสิประมาณใดนะครับ กับกล้องก็สีสั้นๆเนี่ยนะครับผม ขออภัยนะครับถือมือเดียวนะครับ ตับหัวก็พอ แข็งครับ กับหัวทางใต้ ตอนปลูกก็บ่ได้รองพื้นบ่ได้อิหยังนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบเดียวครับ ใส่ปุ๋ยประมาณสอบหนึ่งครับเนี่ยสองไร่ ถอนพันธุ์สวยๆงามๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ยุ่งยุ่งกู้มันอยู่นิดนึงครับผมเพราะว่ากู้มันซอยเพิ่นนะครับ สามารถโทรมาหรือว่าคอมเมนต์หรือว่าแชท เพจเข้ามาได้นะครับ ผมก็สิเข้าไปอ่านนะครับตอบทุกคอมเมนต์ตอบทุกแชทนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งกลับมาตะไห้นะครับ มาถ่ายให้เบิ่งท่อนพันธุ์คร่าวๆนะครับสำหรับพันธุ์แขกดำนะครับ คาดว่าน่าสิขุดเอ่อ มื้ออื่นบ่ได้ขุดมื้ออื่นผมสิไป ใส่ปุ๋ยกบมันนะครับ ก็น่าสิขุดน่าสิเป็นมื้อฮื้อครับก็สิเคลียร์พันธุ์ออกนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สิมารับก็ โทรมาได้นะครับผม ลำละบาทนะครับ มารับเองนะครับลำละบาทผมบ่มีรถไปส่งนะครับ ส่งก็เป็นส่งมันกล่องนะครับกล่องละสองร้อยบาทรวมส่งนะครับผม สวยๆงามๆนะครับลำแขกดำสีใหญ่สีสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้อง บางคนเพิ่นถามว่าปลูกระยะเท่าใดก็ เนี่ยนะครับ ประมาณเนี่ยครับ เจ็ดสิบแปดสิบ บางร่องก็มีเมตรหนึ่งนะครับ ยายคนยายก็สิบ่ยาย เป๊ะปานใดนะครับ ก็ยายกะกะประมาณเอานะครับ นี่ครับห้อยเพิ่นตัดกองไว้แล้ว อีกเยอะครับแขกดำ ต้องการด่วนก็โทรมาครับ หรือว่าแชทมากก็ได้ครับ inbox เข้ามาสอบถามทางเพจหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนขุดหัวผมสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่า แขกดำแปดเดือนกับแปลงดินเหลืองปนหินนี่ หัวสิประมาณใดนะครับผม ก็โอเคเนาะครับผมไว้พอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ